สวัสดีผมวันนี้ก็มาอยู่กับ enjoy jeffy นะครับวันนี้ก็พามากันคลิปพากินที่อำเภอป่าโมกกับคาเฟ่แห่งนี้ที่เพิ่งผมเห็นใน Facebook นะ นี่แล้วผมก็ชอบเลยก็เอ้าอยู่ในอ่างทองป่าโมกใกล้บ้าน แวะมาเจอกันซะหน่อยนะครับผมกับที่คาเฟ่นี้ อันนี้ก็คือที่ AquaCafeAndRestaurant นะผมถ้าเกิดชื่อร้านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วกับคาเฟ่ตรงนี้ก็อยู่ในส่วนของอำเภอป่าโมกมาไม่ไกลมากครับผมอันนี้ผมอยู่หน้าร้านแล้วนะ ก็คือรอบร้านเนี่ยเป็นสถานที่จอดรถแล้วก็ตกแต่งไปด้วยแบบเป็นสไตล์แนวต้นไม้เลยนี่ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านในร้านนะครับผมนี่ด้านขวาเขาก็จะเป็นที่นั่งชิลนะครับผมนี่ แบบสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางร้านเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นมีลานดนตรีแล้วก็มีน้ำพุด้วยนะ ฝั่งนู้นก็เป็นเหมือนฝั่งนี้เลยนะครับผมนี่ครับเห็นไหมจะเป็นซุ้มนั่งกินกันครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะน่าจะเป็นโซนไอติมไม่ก็โซนคาเฟ่นะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูตรงนู้นกัน อันนี้ก็คือว่าจะเป็น2ชั้นเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปมาแล้วนะเป็น2ชั้นแล้วก็เป็นห้องแอร์ด้วยสำหรับคนที่ชอบทานอาหารมาเที่ยวในห้องแอร์นะครับก็แวะห้องแอร์ได้ แล้วผมตอนนี้ก็เดินมาถึงแล้วนี่ที่ผมบอกนะว่าตรงนี้คือห้องแอร์และมี2ชั้นเห็นไหมชั้นล่างชั้นบนนะครับแล้วก็มองออกมาด้านนอกนี่ ของผมเนี่ยจะนั่งอยู่ตรงนี้นะแต่ว่านั่งสุดหน้าร้านเลย โดดๆอยู่โต๊ะเดียวเลยนะผมแล้วก็ตรงนี้เขาจะเรียงกันประมาณกี่โต๊ะเนี่ย1 2 3 4 5 5โต๊ะนะผมนี่ตรงนี้5โต๊ะ นี่ตรงนี้เป็นลานดนตรีโอ้โหอยากไม่รู้ว่าจะมีดนตรีเราจะได้ฟังหรือเปล่านะผมเอาละ เราก็ไม่ทราบนะว่ามีวันไหนนะเอาละเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูด้านในกัน เอาละเราเปิดเข้ามาแล้วปึ๊บ นี่ครับด้านในนะครับ นี่ห้องแอร์ประมาณนี้เลยแบบส่วนตัวเลยนะห้องแอร์เลย แล้วก็มีด้านบนด้วยนะนี่ครับด้านบน ไปดูด้านบนกันไหมอ่ะไป นี่ครับอันนี้ก็เป็นด้านบนในร้านนะครับผมนี่ครับนี่เป็นด้านบนในร้านนะครับ แล้วก็มีวิวมองทะลุออกไปด้านนอกด้วยนะนี่ที่ผมบอกเห็นไหม งั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงลานดนตรีสดกันครับโอ้โหเห็นหน้าเชฟแบบนี้เลยผมเพิ่งเดินมาเห็นนะเนี่ยโอ้โหคือร้านนี้ใช้เชฟเลยนะครับดูไหมครับนี่การทำงานแบบเป็นระบบโอ้โหให้ตายเถอะผมว่ารสชาติน่าจะสุดๆแน่เลยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันผมก็สั่งไปประมาณ 2-3 อย่างนะผมวันนี้มาขายดีด้วยนะโอ้โหนี่มาในชุดเชฟเลยนะครับเอาละแล้วที่ผมบอกว่าจะพาเพื่อนๆมาดู ลานดนตรีนี่ครับ ก็จะเป็นวงดนตรีเล่นกันตรงกลางเลยนะโอ้โหอยากเห็นมากเลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะแวะมานั่งฟังเดี๋ยววันนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับผมเอาละเดี๋ยวเรามารอดูอาหารกันดีกว่า นะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่โต๊ะรออาหารแล้วนะผมอันนี้สิ่งแรกมาแล้วชาเขียวแอปเปิ้ล ค่อยว่ากันนะครับนี่เมนูน้ำเดี๋ยวผมเปิดให้ดูคร่าวๆนะนี่ครับ เมนูนะครับผมเอาละแล้วก็ขอดูทางนู้นหน่อยครับอันนี้อะไรเอ่ย
เมนูคาวค่ะ
พิซซ่า พิซซ่าใช่ไหม พิซซ่ามีพิซซ่าหลากหลายอาหารตามสั่ง ต้มยำตำกุ้งทะเลหอยหมูปลาหมึกเพิ่มชีสไม่เพิ่มชีสไข่ดาวไข่เจียวนี่มีครบ นี่อันนี้ก็เป็นรายการอาหารคร่าวๆนะ Aqua and Restaurant นะครับผมนี่ครับจันทร์ถึงศุกร์ 11 โมงถึง 4 ทุ่ม เสาร์อาทิตย์ 10 โมงถึง 4 ทุ่มเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูอาหารกัน โอ้โหนี่ครับเป็นไง หม้อไฟร้อนแรงเป็นไงทะลุโอ้โห I am the fat ผมว่าแม่งร้อนหมดแล้วผมจะเปิดฝาไงวะเนี่ย เธอเปิดฝานี่หว่า ครับผม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเพราะว่ามันร้อนนะผม แล้วครับผมตอนนี้ก็ครบแล้วสิ่งที่ผมสั่งไปนะแล้วก็ยังเหลือผัดกะเพราขี้เมาอันนี้ก็เป็นกะเพราหมูนะครับผม
สปาเกตตี้ขี้เมา
สปาเกตตี้ขี้เมา
เผ็ดไง
กะเพราหมูบอกเลยว่าแซ่บอีหลีใครที่แบบว่าเป็นสายแบบดุดันนะ เหมาะมากเลย
อร่อยกลมกล่อมมาก
แบบเผ็ดๆเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็น
แต่ก็ไม่ถึงกับแบบเผ็ดแบบกินไม่ได้นะคือเผ็ด
อันนี้กระดูกนะนี่กระดูกอ่อนนะครับ
กำลังดี
<coughs> กระดูกอ่อนอร่อย เสียงกรอบกรุบกรับเลยมากเลยออกมา ใครสายกินเผ็ดนะเชิญได้เลยนะครับ ผมบอกเลย โอ้โหมาแบบร้อนๆเลยอ่ะ โอ้โห ต้องขออภัยด้วยนะผมไม่ไหว เส้นเหนียวนุ่มกลิ่นหอมแรงว่ะ หอมเครื่องเทศแบบจ๋าๆเลย แล้วก็ยังมีส้มตำอีกอันนึงนะครับ ข้าวผัดกะเพราเนี่ยถ้าเต็ม10เนี่ยผมให้9เลยนะคือแบบ เผ็ดร้อนแรงนี่จังเลยชอบเลยแบบ
ให้10 เลย
กลมกล่อม ผมให้9นะผม
ให้10เลย
หนึ่ง รสชาตินี้ผมชอบ ส้มตำเนี่ย กลมกล่อมเลยส้มตำเปรี้ยวหวานกำลังลงตัว ปาร์ตี้นี่ก็เยี่ยม ต้มนี่ก็สุดยอดนะครับผม มาลองชิมกันได้ที่ป่าโมกนะครับ ครับตอนนี้ก็กินอิ่มเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวกำลังจะกลับแล้วนะผมอันนี้ก็อยู่ร้านนี่อยู่ตรงโซนป่าโมกเดี๋ยวผมบอกพิกัดก่อนนะผมมาจากตัวเมืองอ่างทองข้ามสะพานป่าโมก ตรงมาเรื่อยๆเลยอยู่ขวามือตรงมาประมาณสักเกือบ ไม่ถึง5 โลดีนะ ร้านอยู่ขวามือผมก็ไปยูเทิร์นแล้วก็ร้านถึงร้านเลยนะผมนี่ก็เป็นพิกัดอยู่ในอำเภอป่าโมกนะผมใครสนใจก็ลองมาชิมแล้วก็ลองมาเที่ยวที่นี่กันดูได้นะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe enjoy jeffy ทาง YouTube ด้วยนะผมแล้วก็ทางเพจอ่างทองแล้วก็ทางเพจ Facebook enjoy jeffy ทำเพจ Facebook ขึ้นมานะครับผม ก็จะเป็นข่าวสารกับตำแหน่งงานว่างในจังหวัดอ่างทองก็เข้ามาดูกันได้ผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะผมและเจอกันในคลิปต่อไปนะผมกดไลค์กดแชร์ด้วยผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป